สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พากย์ก่อนเกมสำหรับวันนี้ขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 เป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมเปิดลอนดอนสเตเดียมรับการมาเยือนของเชลซีในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปีพงศ์อินสงรับหน้าที่บรรยายผ่านระบบ FIFA23 ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งจริงในวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ในเวลาบ้านไทย 19:30 น.เชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง 2 พรีเมียร์ลีกฟุตบอล 1 และ 2 สำหรับก่อนแข่งวันนี้เรามาดูตารางคะแนนนะครับ เชลซีอยู่อันดับ 9 21 นัดมี 30 คะแนนส่วนทางด้านเวสต์แฮมอยู่อันดับ 17 21 นัดมี 19 คะแนนผลงานทั้งคู่ยังเสมอมาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสัปดาห์ที่แล้วครับเวสต์แฮมเสมอนิวคาสเซิล 1-1 ส่วนทางด้านเชลซีเปิดบ้านเสมอให้กับฟูลแลม 0-0 มาดู 11 รายชื่อผู้เล่นของฝั่งเจ้าถิ่นเวสต์แฮมในระบบ 3-4-2-1 มีฟาเบียนสกี้ เคเลอร์ ออกบันนาแล้วก็อาเกิร์ต คูฟาว เปากิวต้า ดิแคนไรท์ เอเมอร์สัน ด้านบนแดนกลางนะครับเป็นโบเวนแล้วก็เบนรามาหน้าเป้าได้แก่มิเกล อันโตนิโอ มาดูฟากของทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างในระบบ 4-2-3-1 มีเก็บป้า ลิสเจม บาเดชิล เทโกซินบา กูกูเรยาแดนกลางมีกาลาเกอร์ ฟอร์นันเดส ด้านบนเป็นฮาคิมซีเยกเมสัน เมาส์ มูดิก ส่วนหน้าเป้าได้แก่คายฮาเวต ตัวใหม่ค่าตัวแพงที่สุดวันนี้อย่างเอนโซ ฟอร์นันเดสครับ ลงสนามมาด้วยครับ เอนโซแล้วก็มูดิกครับยังทำประตูในเกมพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ครับ นัดที่ 2 ของฝั่งเอนโซ ฟอร์นันเดสครับส่วนโมดิกน่าจะเกมที่ 3 ครับ เกมแรกเป็นการเสมอกับเชลซีขออภัยครับเป็นการเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0 ครับ ผลงาน ไม่ดีมากครับสำหรับเชลซี มาดูการจำลองแมตช์ก่อนครับเกมเริ่มครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเชลซีเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับกาลักเกอร์ทางขวา เจมขึ้นติด เบนราม่าครับ ติดกาลักเกอร์แซงไม่ได้ครับไคฮาแวตย้อนมาคือโอ้โหย้อนขึ้นหลังครับบาดิชิลให้กับเจมส์ อากิมซีเยกทางกลางมา เมาส์ตั้งแล้วเป็นนำหน้าของกาลักเกอร์ครับผู้ช่วยตัดสินยกธงไปแล้วครับโอ้โห เอาเราเป็นจังหวะฟรีคิกเหรอครับ ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ไปทำฟาวล์กับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกของเชลซีครับ น่าสนใจครับ เมสันเมาส์ครับยืนตรงบอลครับ เมสันเมาส์จะ ได้ปั่นเข้าไปก็เป็นลูก เซตกันครับได้ส่องโดยซีเย็กโอ้โห ยังติดฟาเบียนสกี้ครับ โอ้จังหวะเคลียร์แล้วก็ใส่ด้วยซ้ายของซีเย็กครับได้ลุ้นครับเปิดมุมของเชลซีโดยเมสันเมาส์ครับ พยายามใช้หัวครับบอกเพื่อนครับ เมสันเมาส์ครับ เล่นสั้นกับเพื่อนที่ซีเย็กฮาคิมซีเย็กออกเสียงผิดให้ยุ่งนะครับซีเย็กแดนกลางมา ซินวากดขวาโอ้โหยังติดครับมุมเดิมฟาเบียนสกี้ยังอยู่ครับ อาเกิร์ตให้ข้างหน้าอันโตนิโอมงตั้งไว้ได้ครับเก็บบอลได้โดยที่เบนรามาย้อนมาที่ดิคแคนไรส์ ให้กับอันโตนิโอ ดึงรอเพื่อนครับดิคแคนไรส์ไปทางซ้าย เอเมอร์สัน ถ่ายมาสวยครับเบนรามาให้กับโบเว่นโบเว่นติดซินบา ซินวาโยกไปทางขวาครับให้เพื่อนที่ริสเจม ฮาคิมซีเยกครับ ให้กลางมาที่เมสันเมาส์ ตรงกลางมีครับเมสันเมาส์ไม่ให้ให้ที่กาลาเกอร์ เอนโซฟ r นันเดส เอนโซถ่ายไปให้เพื่อนแล้วก็เป็นมูดิกโอ้โหชนเสาครับยังได้อยู่ที่กูฟาวครับ กูฟาวให้กลางมาที่ออกมาหน้า ออกมาหน้าให้มาที่อาร์เกิร์ตไปข้างหน้ามงเสยไปได้ครับเป็นรามาให้กับเอเมอร์สัน เอเมอร์สันรอเพื่อนโอ้โหใช้เวลาติดซินวาสกัดไว้ได้ครับเป็นบอลสวนของเชลซีครับเมาส์ให้กับซีเย็กหาแวตไขว้มาที่เมาส์แล้วก็ไปทางขวาที่ฮาคิมซีเย็กซีเย็กให้กับเมาส์ เมาส์ไปที่ซีเย็กย้อนมากลางให้เป็นเอนโซแล้วเป็นมูดริก 1-0 ครับโอ้โหการทำชิ่ง 1-2 มาตั้งแต่ฝั่งขวาครับได้ผลครับโอ้เราเป็นโอ้โห สมราคาครับมูดริกโอ้โห แล้วเป็นการแอสซิสต์ของเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าเนี่ยเกมเริ่มดูมาเดี๋ยวซีเย็กให้กับเมาส์ 1-2 กันครับนี่ครับเอนโซปาดไป งามมากเลยครับสำหรับมูดริกครับโอ้โห ยิงเรียดเพี้ยนครับเสาแรกครับไม่ทันครับฟาเบียสกี้โอ้โห บอลมันเร็วครับ พยายามจะวิ่งมาตะคุบครับไม่ทันครับ 1-0 ครับประตูแรกของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกครับ เรียกว่าโมดริกครับ กดประตูแรกครับเหลือนี่แหละครับเอนโซ เฟอร์นันเดสครับนาทีที่17ครับเชลซีขึ้นนำครับ เมาส์ให้กับกาลาเกอร์กับซีเย็ก ซีเย็กมาที่กาลาเกอร์ กาลาเกอร์ย้อนมาที่เอนโซ เฟอร์นันเดส เอนโซ ทำเกมได้ดีครับเมาส์ให้กับฮาแวต 2-0 ครับโอ้โห โอ้โหต้องชมตั้งแต่เอนโซ เฟอร์นันเดสพามาในแดนกลางครับ โอ้โหแล้วจบที่คลายฮาแวตครับโอ้โห โอ้โหเกมรุกเหมือนโอ้โห ลื่นไหลมากครับนี่ครับฮาแวตเบิ้ลคืนย้อนเมาส์แล้วก็กดที่ฮาแวตขวาโอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆครับสำหรับฟาเบียนสกี้ครับ ดูครับกด มันจะสวยไปไหนดูครับโอ้โห โอ้ปลดล็อกครับเกรแฮมพอตเตอร์ครับ เล่นง่ายครับสำหรับ 2-0 ครับ ในนาทีที่ 21 ครับไคฮาเวตกดประตูที่ 2 ของเขาแล้วก็ช่วยให้เชลซีขึ้นนำเวสต์แฮม 2-0 ครับ บอลอยู่ที่คูฟาว บากีต้าให้กับอันโตนิโอไปไม่ได้ติดซินวาโอ้โหซินวา เยี่ยมเลยครับวันนี้ ดักทางทางด้านอันโตนิโอได้หมดครับ เมาส์ให้กับฮาคิมซีเยก ดูการยืนของเอนโซครับโอ้โหโล่งมากครับมาที่เมาส์โอ้โหพยายามจะตักให้ฮาเวต ยังโดนมงออกไปก่อนครับเรามงขึ้นไปครับปากิต้า มูดิขึ้นเอาขอแพ้เป็นกาลเกอร์ครับยังได้อยู่ครับกาลเกอร์ ย้อนมาที่ซีเยกให้กลางมาที่เอนโซเฟอร์นันเดสเอนโซให้กลางมาที่ฮาเวตปล่อยหลอกแล้วซ้ำไม่ได้ครับติดออกมาได้ครับ เบนราม่าครับมงย้อนขึ้นหลังให้เพื่อนที่อาเกิร์ตเอเมอร์สัน ดิแคนไรส์ให้กลาง เข้าสู่ช่วง 30 นาทีแรกครับ เจ้าถิ่นยัง ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ บอลของเวสต์แฮมครับเอเมอร์สันยังเป็นลูกทุ่มของเชลซีโอ้ มีไอคอนอย่างดร็อกบาร์ด้วยครับดูจังหวะได้ประตูของไคฮาเวตครับ กดขวาได้หายเงียบครับเสยใต้คานอย่างสวยงามครับ เกบ้าครับเล่นสั้นกับเทียโกซินวาติดโบเว่นครับโบเว่นวันนี้ยัง แทบจะไม่ได้ขานชื่อครับ โซรอดโบเว่นครับ กูกูเรย่าให้แดนกลางมาที่กาลาเกอร์ ซีเย็กเบิ้ลให้กับฮาเวตเดียวโอ้โหติดออกมาได้อยู่ครับ ออกมาหน้า ให้เพื่อนทางขวาที่เคเลอร์ ข้างหน้ามีคนเดียวให้เพื่อนที่คูฟาว เคเลอร์อยู่ ปากิต้า ย้อนคืนหลังไปที่อาร์เกอร์โล จริงออกเสียงเป็น ดูอิฟอาร์กูดป่ะครับผมไม่แน่ใจครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์ครับ นานๆภาคของเวสต์แฮมเทียม มันอยู่ที่คูฟาวให้กับทางด้านอันโตนิโอหาจังหวะยิงโอ้โห กดด้วยขวาเสียบ นิดเดียวครับ ชนเสาครับโอ้โหไม่เป็นเสาในครับเสาในจะได้ผลครับ เสานอกกับปาดออกข้างแล้วเป็นลูกเต็ม ของทางด้านเชลซีครับตั้งแต่จากประตูโดยเกป้าครับ โอ้ภาคไม่ไหลนะครับวันนี้เดี๋ยว ขอสักหน่อยกันครับ กินน้ำนะครับมาเอนโซ เฟร์นันเดสฮาแวตให้ทางขวา มาที่ฮาคิมซีเยกพามาฮาแวตเบิร์นสั้นๆให้กับเมสันเมา เรียบร้อยโอ้ 3-0 ครับจากเมสันเมาท์ครับ โอ้โหเหมือนกองหลังมันโล่งไปหมดเลยครับ จังหวะแดนกลางของเชลซีอย่างที่พูดครับ ไหลลื่นมากครับมีเอนโซ วันนี้ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับ ดูจังหวะคุมโซนเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหดูลายก็โอ้โหถ้าไหลมาตรงกลางทางเอนโซครับไม่น่าจะรอดครับ แต่เป็นเมาส์โอ้โหกดขวาตรงนี้บอลเสียบเรียบร้อยครับ 3-0 ครับเชลซีขึ้นนำเวสต์แฮมจากเมสันเมาท์ ในนาทีที่ 42 นะครับเมสันเมาท์ เปลี่ยนตัวของเวสต์แฮมนะครับ ดาวนิสมาครับ โอ้โห เดวิดมอยครับเอาไปเข้าทางของเมาส์ครับทางขวามาที่ซีเอ็กเมาส์แทงทะลุมาที่ฮาร์เวตกดชิปไปโอ้โหดีมีฟาเบียสกี้ปัดทิ้งไว้ก่อนครับ อูดิแคนไลท์เจ็บครับ ต้อง ส่งผู้เล่นสำรองลงเลยครับโอ้โหยุ่งเลยครับเวสต์แฮม ตัวเก่งอย่างดีแคนไลท์ครับ ฮาคิมซีเย็กครับเปิดขึ้นหน้ามาครับ ได้ขึ้นติดปากิต้ามงออกมาก่อน โบเว่นมงตั้งได้ฮะที่อันโตนิโอรอเพื่อนมาที่คูฟาวปากิต้าโบเว่น 1-2 กันสวยครับ3 นาทีครับทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก เอนโซ เฟอร์นันเดสให้กับกาลาเกอร์เมสันเมาส์ ให้มาทางซ้ายที่มูริกให้เพื่อนไปที่กลางฮาเวต <laughs> พยายามจะงัดแน่ ติดเอเมอร์สันครับส่งบอลไม่ได้แล้วก็จบครึ่งแรกที่ลอนดอนสเตเดียมครับ เจ้าถิ่นยังตามเชลซีอยู่ 0-3 เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมในครึ่งหลังต่อครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เกมจริงจะแข่งกันจริงในวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ในเวลาบ้านไทย 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 พรีเมียร์ลีกฟุตบอล 1 และ 2 ครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมกับเชลซี เชลซียังนำตั้งแต่ครึ่งแรก 3-0 ครับ มูดิกเมสันเมาส์ แล้วก็คลายฮาเวตครับคนละประตูครับ โอ้ใบเรืองแรกเลยครับเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ หน้าตาไม่เหมือนนะครับของจริงครับ ออกไปทางจริงๆครับโอ้โหสำหรับเกม FIFA23 ครับ เหลืองแรกครับของเชลซีครับ อ๋อขออภัยมันเหลืองที่2ครับกาลเกอร์อีก1ใบครับอันโตนิโอให้ทางซ้ายมาสวยแล้วกด <laughs> ดาวนิสโอ้โห ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกสำหรับเจ้าถิ่นครับ โอ้โหอันโตนิโอถ่ายมาแล้วก็ไปทางซ้ายสวยครับเพื่อน เป็นทางด้านปาวิต้าปาดมาครับโอ้โหกดด้วยซ้ายติดเกป้าครับ โอ้โหโวยเพื่อนครับประกบไม่ดีครับ เป็นมุมของเวสต์แฮมครับ โบเว่นตักเข้ามาได้ขึ้นโหติด บาเดียชิลครับ บอลอยู่ที่โหลีเจมมาข้างหน้าโอ้โห กองหลังครับลีเจม แทงมาครับให้กับที่ฮาคิมซีเยกตอกส้นให้เพื่อนที่คายฮาเวตแม่ครับเป็นเมาครับแม่โอ้โหไม่สั้นเมาครับสอดเข้ามายิงครับ ฟาเบียนสกี้ยังปัดออกไปก่อนเป็นลูกเตะมุมของเชลซีครับดูจังหวะของเมสันเมาครับกดขวาครับโอ้โห เกือบได้ผลครับ ลูกเตะมุมของเชลซีครับเมสันเมาส์กับฮาคิมซีเยกครับอยู่ตรงนั้นครับที่มุมธง เมสันเมาส์ เล่นสั้นกับซีเยกตักเข้ามาข้างหน้าไม่ได้ขึ้นครับติดฟาเบียนสกี้เข้ามือแล้วคว้าออกมาครับโอ้โหติดเมสันเมาส์ครับ ยกเท้าดักไว้ได้ครับ บูดิชิวให้กับคูกุริยา เอนโซเฟอร์นันเดสแทงกลางมาที่ฮาเวตให้เพื่อนแล้วซีเยกโอ้ย ยังไม่ได้ประตูที่4ครับโอ้โหจังหวะกดได้ขวาครับบอลเสียบเสาครับ แต่เป็นเสาด้านนอกครับเอเมอร์สันของเวสต์แฮมออกครับอาจจะเป็นด้านแดนนี่อิงครับเสริมเกมรุกครับ โอ้โห ตั้งเตะของเวสต์แฮมครับโดยฟาเบียนสกี้ตักขึ้นหน้ามาครับได้ขึ้นแดนนี่อิงครับ คิลเลอร์ ขึ้นหน้ามาที่อันโตนิโอพักมาได้ที่ปากิต้าอันโตนิโอพยายามจะแหวกติดซินวาครับโอ้ ไปดักทางของอันโตนิโอแล้วเป็นลูกฟาวล์เลยครับ ฟรีคิกของเวสต์แฮมโดยปากิต้าครับ จับบอลตรงนั้นแล้วตั้งเตะอยู่ครับ จะเล่นยังไงครับ ปากิต้า ปากิต้าชิปไปข้างหน้าโดนออกมาหน้าครับมงให้เพื่อนก่อนครับไปหน้าไม่ได้ปากิต้าให้กับเดนิสโอ้ไม่ไหวแล้วครับ เกป้าครับ ไม่เร่งครับ ขึ้นหน้ามันก็ยังติดปากิต้าครับโบเว่นอันโตนิโอ หมุนอยู่อันโตนิโอไม่ผ่านซินวาโอ้โหวันนี้ซินวาดักได้ดีครับเกมรับฮาเวตย้อนขึ้นหลังให้ที่เอนโซฟ r นันเดส กาลาเกอร์เมาส์ซีเยกทางขวามี ซีเยกอีกครั้งให้กับฮาเวตย้อนไปที่มูดิก มังติดคูฟาวครับไปไม่ไหวครับเบนราม่าครับจะได้ส่วนข้างหน้าอันโตนิโอแทงทางขวาไปให้เพื่อนสวนครับแดนนี่อิงได้เดียวติดโอ้โห บาดิชิวครับ โอ้เกมรับของเชลซีวันนี้ ยังประสานงานกันได้ดีครับ ปิดอันโตนิโอทั้งด้านโจรอดบอเว่นได้อยู่หมัดเลยครับ โดยเฉพาะเทียโก้ซินวาครับไม่ผ่านนะครับ เมสันเมาส์ครับ โบเว่นมาล้วงถึงแดนตัวเองได้ครับ ดาวเนสให้ทางขวามาเทียคูฟาว แดนนี่อิง 1-2 สวยครับปากิต้าให้ทางขวาที่คูฟาวได้เปิดไม่ได้ครับย้อนมาที่โบเว่นนะ โบเว่นให้กลางมาที่ดอนิสแล้วเป็นแดนนี่อิงพยายามจะชิปด้วยซ้ายครับ บอลน้ำหนักไม่ดีพอครับเข้ามือเกป้า กูกูเรยา บาดิชิลให้กับเอนโซ ฟ r นันเดสโอ้โหนี่ เชลซีทุกคนครับเล่นได้ดีมาก ฮาคิมซีเยกครับ ซีเยกโอ้โชว์สเต็ปนะครับ ริสเจม ฮาวเวตให้ที่แมวยังติดออกมาหน้าครับ จะได้สวนหรือเปล่าครับ15 นาทีสุดท้ายครับเจ้าถิ่นต้องเร่งครับอันโตนิโอพามาให้ทางซ้ายที่เบนรามาให้ที่อันโตนิโอไปไม่ไหวก็โอ้โหคู่กันจริงๆครับซีวาโอ้โห วันนี้เล่นงานทางด้านอันโตนิโอนะครับซินวา โอ้ หาแบตครับ สั้นๆที่กาลาเกอร์ให้กับฮาคิมซิเยกทางขวามี เมาส์ให้กับริชเจมส์ เมาส์ล็อกหมุนอยู่ไม่ผ่านออกบาน่า ยังเคลียร์ไม่ได้ครับเคเรอร์ ออกบาน่า10 นาทีสุดท้ายครับ ครึ่งหลังยังไม่มีสกอร์ครับทั้งคู่ จอร์ลอดบาเว่นครับ หมุนย้อนให้เพื่อนทางขวาที่คูฟาว แดนนี่อิงคูฟาวพยายามจะไปแหม จะแตะหนีกูกูเรย่าครับยังไม่ผ่านครับ กูกูเรย่าเลี้ยงตัดเข้ามาในครับ โอ้ ย้อนให้กลางเชียร์เมสันเมาส์ เอนโซ ฟ r นันเดส กาลาเกอร์ตักทางขวามา ก็มีทั้งด้านราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็ปีเอเมริกโอบามายองครับผู้เล่นสำรองครับแต่ยังไม่มีการเปลี่ยนครับ เกมค่อนข้างเร็วมาที่โมดิกให้กลางมาเชียร์ฮาเวตพยายามจะไขว้ให้เพื่อนติกออบาน่าครับ4 นาทีเศษครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังครับฮาเวต กาลาเกอร์เอนโซ เมสันเมาส์ให้กับมูดิกพิงอยู่ พิงลำพะพึกโอ้โหขออภัยครับโอ้โหเป็นกูกูเรย่าเอนโซ ฟ r นันเดสตอกส้นมาที่กูกูเรย่าได้เปิดไหมไม่เปิดยังเลี้ยงไปมุมธงครับนาทีสุดท้ายของ เกมนะครับเอนโซ ฟ r นันเดสให้กับมูดิกเล่นกันสั้นๆมูดิกมาที่กูกูเรย่าให้กับกาลาเกอร์แล้วติดดาวเนสโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลัง3 นาทีครับออนโตนิโอจะมีประตูตีไข่แตกหรือเปล่ามาทางขวาที่เดนิอิงให้ขวาไปที่โจลอดโบเว่นพามา โบเว่นติดกูกูเรย่านาทีสุดท้ายครับคูฟาว ให้กลางมาที่ดาวเนสมาที่อันโตนิโอคุกัดคลินบาโอ้ยังแกะไม่ได้แล้วก็จบเกมที่ลอนดอนสเตเดียมครับเชลซีทำได้ครับเอาชนะเจ้าถิ่นไป3-0ครับ ได้ประตูจากฮาแวตเมสันมาแล้วก็มูดิกครับโอ้สนุกมากครับสำหรับเกมจริงจะเตะกันในวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ในเวลาบ้านไทย 19:30 น.เชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง True Premier League ฟุตบอล 1 และ 2 สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมนะครับหากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใน ฟุตบอลต่อไปนะครับสำหรับ FIFA23 หากพากย์ผิดพากย์ถูกพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ